อ่ะสบายดีพี่น้องป้องไปครับ อยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยวเราจะขุดหนูครับ วันนี้ตักขี้ตมครับพี่น้อง ยังไม่เห็นปลาไหลสักตัวเลย แต่มันมีหูหนูอยู่นี่ไหม มันสิมีตัวมันบ่นี่ห้อยขวดใหม่ๆอยู่ครับ เดี๋ยวให้เขาตักทำงานก่อนโอ้แผนกหาก่อนโอ้งาเกษตรหลายๆแหม่คือเอา
นี่แหละ
โอ้แต่ยกใหม่อยู่นี่กับท่านมันแล้ว <laughs> โอ้ควันสิไลหนูไหมครับ <laughs> ควันสิไลหนู โอ้ ห้อยมันขวดหากินมันขวดมันขึ้นอยู่ไหมครับมันขวดใหม่ๆมีตัวเดี๋ยวรอรุ่นครับเดี๋ยวรอรุ่น แต่ปลาไหลบ่ทันได้พ่อตัวนี่แหม่ เบิ่งขุดมาบักหลายเหรอ แต่ว่าแก ไม่ได้หาเลยครับบ่ได้ขวดหาไหมเขาเจ้าตักใส่ดำอย่างเดียวเลย เร่งงานอย่างเดียวครับ ตักงานอย่างเดียวเลยบ่ได้ ขวดหาแต่ถ้าหาน่าจะมีอยู่ เดี๋ยวโกยไปเลยครับ เขาตักไปเลยโกยไปเลย แดดก็บ่ค่อยร้อนปานใดพี่น้องอุ่นๆครับ <laughs> อุ่นๆ นายพรานเราถือค้อนท้ายแล้วแจ๋ว ลูกพี่เราหายหัวไปใช้บุหูครับหายเลย มื้อเช้าแกก็สิมาอยู่ละ ตอนเพราะว่าผมมานี่บ่ทันเห็นแกครับ
ไปเบิ่งงาน3,000เที่ยว
ลูกพี่เราอ่ะโอ้ ไปโดนแล้วบ่ แดดก็อุ่นๆพี่น้องบ่ร้อนปานใด โอ้ น่ามีมากเลยครับปลาไหลนี่ มีผักบุ้ง โอ้ยยุ่นลูกมันวะ ลูกปลาไหลไหม มันมีตัวน้อยสิบ่มีตัวใหญ่บ่นั่น
ไหน
นั่นตัวน้อยนั่น
เขาเคยมาใส่บางลำได้อยู่บ่
มันต้องมีแล้วเนาะแต่ว่าเราบ่ได้หาแม่เนาะ
แม่น
นั่นเห็นบ่ลูกมันนั่นนั่นเพราะว่าไปน้ำรถดำหมดแล้ว
มันก็มีสวน
ฮะ มีแต่ตัวน้อยๆ
พูดแล้วอยู่ในรถพูดแล้ว
<laughs> อยู่ในรถดำหมดแล้ว แล้วเบิ่งเห็น ห่วยห่วยห่วย มีแต่ตัวน้อย ไปน้ำหกล้อไปแล้ว บ่เห็นแต่ตัวเห็นแต่ลูกมันตัวน้อยๆไหม
ระดับแหลมก็บ่ได้กินมันดอกนี่
โอ้ยเลิกกว่านี่ โอ้ ไปเบิด
โอ้ไหล เอ้ยยังเขาใส่ผมรักยังไงเนี่ย
ไป เต็มแล้วปาวี นี่แหละหูหนูนั่น เอาขุดหนูครับ เฮ้ยอยู่ไสล่ะยุ่น
โอ้ยมันตัวเจ้าหรอก
บ่ ตัว คนถ่ากะถ่าครับเจ้าหูหนูอยู่หมองใด เอ้ยขอเป็นแบบนี้แล้วกันครับ มันจังได้เห็นหลายพี่น้อง
คุณเฮ็ดฮู้ว่าตัวหล่อซื่อว่ะ
บ่ตัว เนี่ยล่ะมันสิเลียนออกหม้องนี้แล้วเจ้าถ่าไล่ไปหยัง หูมันใหม่ๆอยู่แหม โอ้แมคโครนี่แหม
นี่มันสิอยู่นำขี้ตมมันอีกบ่ล่ะ
แม่นอยู่แล้วเราบ่เห็นมันเนาะ
มันหนีขึ้นพี่แล้วนะ
เห็นแต่ลูกมันนะเห็นตัวน้อย โอ้ <laughs> มันก็ไปนะเมื่อกี้เองซะแล้ว โอ้ ได้ละหูหนู <laughs> อยู่หั่นละ แมคโครถมแล้วเนาะ โอ้ยตัวลูกพี่มายืนตากแดดอีก <laughs> อยู่หั่นละ เออหนูมันก็อยู่เลิกกว่าเนาะมันบ่ได้อยู่ตื้นแหม อยู่ไสดอก
โอ้โห
โอ้หนูซิ่ง โอ้ยระบายเห็นหนูซิ่ง โอ้ไง เอ๊ะตามที่จริงเขาขุดมานี่มันตื่นมันออกแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยบ่เห็นมันดอก
ตัวกันเด้อ
โอ้ไม่ได้ตัว ไม่ได้ตัวนะ
พวกมันหากินซื้อบ่
มันอยู่มันมาแต่ไสซั่น
มีปลานี่เก็บ
ฮะ
ปลาหยาอยู่นี่นะ
โอ้ยขุดลึกกว่านี้บ่เห็นหนู บ่ได้เดียมันดอกพี่น้องเอ้ย นั่นละมันอยู่หั่นละบูบ ฝงโด่งออกมาแหม
จัด สงสัยจะได้เรียกหนูปากแดง
โอ้ยบ่คือดอกพูดอ่ะ
โอ้น่ะหนู
หนูซิ่ง หนูซิ่งนะคะ เออ นี่แหละเจ้าสิเห็นมันน่ะ เฮาขุดไก่ฮู้แล้วเนาะ
โอ้ยซื่อ
โอ้ย บ่คือบ่คือบ่คือประมาณ
มันมาหากินซื่อ
มันซุ่มเนาะมันเลยมันคนหากิน
เออพูดไหมพูดมันบองไอ้ปลาหยาข้าว บักอย่างใหญ่เลยเป็นแปลนอยู่เลย
ปลาไหลก็บ่เห็นบ่ตู่ หยังวะ เห็นหูหนูก็บ่ได้หนู ตักขี้ตมออกซื่อๆตัวนี้
บางไปขุดอยู่บ้านหว่านะ ไปน้ำรถมีแต่บักใหญ่ๆเลยแม่ปลาไหลน่ะ
นั่นล่ะผมว่ามันไปน้ำรถแล้วนี่ มันไปน้ำเมื่อกี้แล้วนี่ปลาไหลเนาะ
เทออกมันถูกแดดมันดุดขึ้นมาน่ะ
มัน แม่นบ่
เออ
อันนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นซั่น
ของอยู่บ้านหว่า ทางเทื่อเฮาย่างไป อยู่นำพื้นน่ะมันออกมา
เออ
ตอนเราเทแล้วน่ะ
นั่นล่ะ ผมว่ามันไปน้ำ รถดำหลายอยู่นี่ เพราะว่าเบิ่งมันเป็นตามีอยู่แหมมันเขียวๆมันขี้ตมนี่นะ
นี่ เขามาใส่บักลั่นเขาบ่เคยพลาดมีแต่บักใหญ่ๆ
เออ
โอ้ยงอดแต่ว่า
ก็ให้มันซักหน้าผากกันซะ
เออ
เมื่อกี้ไมโครนี่
โอ้ยไม่บัก
โอ้ย
อย่าง
บ่คือบ่คือ
ตาย
ไปหาโบกรถพุ่นเจ้า บ่ได้เลียจอย ถ้าข้างพี่มันก็สิพอเหลือในอยู่นี่ตักบ่ทันเบิดนี่
มันหนีพี่ว่าพอมื้อเช้าฟังคุณมันสะเทือนเลย
จักมันสิไปทางใดแล้ว <laughs> โอ้แดดไหมแดดร้อนจั่งใดร้อนคักร้อนแน่แท้เดี๋ยวนี้
เออ
อยู่หม้องอื่นเขาเจ้าคือฝนตกอยู่บ้านเรามันคือบ่ตกวะ โว้ว บ่เห็นมีปลาไหลจักโตถ้าเห็นก็สิพู้นล่ะขึ้นไปนำกองดินพู้นล่ะเดี๋ยวจักหน่อยมันร้อนมันก็ออกมาดอก พู้นน่ะหนูซิ่งพี่น้องแล่นยุ่งๆๆๆพู้น หนูใหญ่บ่ได้กินดอก
สงสัยได้กินหนูปากแดงมา
สงสัยว่ะ โอ้ยเรียบร้อยเลยเราบ่หมานบ่หมาน บ่หมานครับ มื้อนี้ถอยปากบ่อ3คันงานมื้อนี้จักเที่ยวยุ่น600เที่ยว
6 7นี่ล่ะ
600-700เที่ยวเขาเทเต็มนี่นะอู้หลายเติบ
จากพูดมากไม่ออมซะ
เอาเลิกๆเลยมันว่าซะนี่ โอ้ เกือบสิเป็นพันเที่ยวพู้นตั่วนี่
ยังบ่แล้วเด้อน่ะ กูบอกอยู่เนี่ย
เอาสุดข้างพู้นเลยบ่
เฮ็ดคู่อยู่เฮ็ดปลาอยู่
อ๋อ
ไป3คันก็พอรถบริษัทเดี๋ยวเปลี่ยนขี้ตม พวดไป ดูเห็นแต่หางเนาะ
มันลงลึกปานนี้แล้วมันเบิดแล้วถ้ามันอยู่แต่ขี้ตมแล้วๆนี่แหละ
เออ พอได้พักเที่ยงนะเว้ย
โอ้บ่ได้เลียบ่ได้เลียเลยว่าเราบ่ได้แหบเลย ไม่ได้แหบเลยครับ เดี๋ยวเราไปหานำกองดินมาแล้วมันต้องไปนำรถแน่ล่ะ <laughs> หานำรถแมคโครบ่หมานเลยครับบ่หมานบ่หมาน
หารถไปโค้ประมาณเดี๋ยวไปหาน้ำรถดำ
เออไปหารถดำเฮา เดี๋ยวไปย่างหารถดำครับเดี๋ยวมันร้อนๆเดี๋ยวมันก็ออกมา เออ เอาคลิปนี้ส่ำนี้ล่ะพี่น้องว่าแต่สิได้ไล่หนูบ่ได้ไล่ซ้ำโอ้ย แบบใดวะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ